นี่เป็นวิถีอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ช่างติดรางน้ำฝน แล้วที่เห็นอยู่ด้านบนนี้นะคะ ช่างอีกคนนึงก็กำลังเจาะ อีกคนนึงก็ดึงกันไว้เพื่อไม่ให้ตก จะติดจากซ้ายไปขวานะคะ ติดจากฝั่งนี้มาถึงฝั่งนี้ เพื่อให้เป็นรองรับกับน้ำฝนที่ไหลลงบนหลังคา เขาเรียกอะไรนะคะ
จอดราง
จอดราง น้ำกรดเอามาขีดให้เป็นอะไรคะ
ให้มันกัดสังกะสีนิดนึงครับ เวลาเราขี่มันจะไม่ติดครับ
ให้มันกัดสังกะสี
ครับผม
เพื่อให้มันเชื่อมติด
ครับ
น้ำกรดที่เป็นแบบที่ในละครทีวีที่เขาบอกว่าน้ำกรดสาดหน้าเนี่ยคะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นกรด อันนี้เป็นกรดเกลือกรดกำมะ
น้ำกรดกำมะถัน
ครับผม